สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องพริกไทยดำ Channel ครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ มารายงานผลการจับสลาก แบดมินตันรายการใหญ่รายการสุดท้ายของปีครับ รายการที่นักแบดมินตันทุกคนครับ อยากเข้าร่วมการแข่งขัน นั่นก็คือรายการ HSBC World Tour Final ปีนี้กำหนดการแข่งขันในวันที่ 11 ถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2567 ครับ แข่งขันที่ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งมื้อนี้เป็นวันจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันครับ ก็มีทุกประเภทนะครับ ทั้งชายเดี่ยว หญิงเดี่ยว ชายคู่ หญิงคู่ แล้วก็คู่ผสมครับ แต่ว่าช่องพริกไทยดำ Channel จะนำเสนอการรายงานเฉพาะประเภทที่นักแบดมินตันไทยครับได้เข้าร่วมการแข่งขัน นั่นก็คือประเภทหญิงเดี่ยว ซึ่งมีนักแบดมินตันไทย 2 คนครับที่ได้เข้าร่วมครับ ก็คือเมซ่าย สุภธิดา เกตทอง กับครีม บุษนันท์ อึ้งบำรุงพันธ์ ประเภทชายเดี่ยวครับ มีนักกีฬาไทยเข้าร่วมคนหนึ่งครับ คือวิว กุลวุฒิ วิทิตสาร เริ่มจากประเภทหญิงเดี่ยวครับ กรุ๊ป A ประกอบไปด้วยหวังซียี่จากประเทศจีน เกโกเลีย มาริสกา ตุนจุง จากอินโดนีเซีย อายะ โฮโอริ จากประเทศญี่ปุ่น และก็ครีม บุษนันท์ อึ้งบำรุงพันธ์ กรุ๊ป B ครับ ประกอบไปด้วยฮานเยี่ยจากประเทศจีน แล้วก็อันเซยองจากประเทศเกาหลีใต้ แล้วก็สุภนิดา เกตทองจากไทย แล้วก็อากาเนะ ยามากุชิจากประเทศญี่ปุ่น นี่นะครับ แบ่งกลุ่มออกมาแล้วครับ ประเภทชายเดี่ยวครับ กรุ๊ป A ประกอบไปด้วยอันเดรส แอสทอนเซนจากประเทศเดนมาร์ก แล้วก็โชเทียนเฉินจากไต้หวัน แล้วก็ลีซินเจียจากมาเลเซีย แล้วก็ลีซีเฟงจากประเทศจีนครับ อันนี้กรุ๊ป A ครับ กรุ๊ป B ครับ ประกอบไปด้วยชิยูฉีจากประเทศจีน โคได นาราโอกะ จากประเทศญี่ปุ่น โจนาธาน คริสตี้จากประเทศอินโดนีเซีย แล้วก็วิว กุลวุฒิ วิทิตสารจากประเทศไทยครับ เป็นไงครับ แบ่งสายแล้วมีโอกาสบ่ครับ มีลุ้นบ่นักแบดมินตันไทยครับเฮาก็มาเป็นกำลังใจให้นักแบดมินตันไทยทุกคนนะครับ ให้ผ่านเข้ารอบหรือว่าได้แชมป์ยิ่งจะดีครับ ยิ่งจะดีกว่านี้ครับ ติดตามผลการแข่งขันของนักแบดมินตันไทยผ่านทางช่องนี้แหละครับ ช่องพริกไทยดำ Channel นี่นะครับก็สิได้นำผลการแข่งขันมารายงานให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ทราบตลอดทัวร์นาเมนต์แหละครับ คือเริ่มจากวันที่ 11 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนี้แหละครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจช่องพริกไทยดำ Channel ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ